ผมซื้องวดเดียวงวดสุดท้าย
เอา
งวดที่เราบอกงวดสุดท้ายออนไลน์งวดสุดท้าย
จ้ะ
แปดห้าหกงวดสุดท้าย
เพิ่นได้เจ็ดงวดพ่อมาได้น้ำเพิ่นงวดเดียว
ครับ
โอ้
แต่ว่าถือแต่เลขสามตัว
ครับ
พ่อได้หลายปานใดได้น้ำเพิ่นงวด
ว่างวดนั่นก็ได้หลายแสนนี่เราไป
สมซาสมเลือดติแม่
แม่น
จังไดคือว่า
บ่ได้เพิ่นบ่สามตัวบางหัน
บ่
ได้แล้วบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ดิ
โอ้ยงวดนี้ว่าสิแบบน้ำเพิ่นเพิ่นงวดนี้ก็เอาไทยแล้ว
ตัวไหน
ห้าศูนย์หก
ตัวไหนของงวดนี้เพิ่นได้ตัวไหนแล้ว
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์
บ่บ่ลืมเพิ่นเด้เฮียนอยู่นี่ก็ได้น้ำเพิ่นอยู่เฮียนนี่ได้เฮ็ดเฮียนนี่ก็อยู่น้ำเพิ่นเพิ่นให้
มันได้หมด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผมซื้องวดเดียวงวดสุดท้าย
เอา
งวดที่เราบอกงวดสุดท้ายออนไลน์งวดสุดท้าย
จ้ะ
แปดห้าหกงวด
เพิ่นได้เจ็ดงวดพ่อมาได้น้ำเพิ่นงวดเดียว
สุดท้าย ครับ
โอ้
แต่ว่าถือแต่เลขสามตัว
ครับ
พ่อได้หลายปานใดได้น้ำเพิ่นงวด
ว่างวดนั่นก็ได้หลายแสนนี่เราไป
โอ้
ถึงงวดสุดท้ายแล้วเหรอครับคุณพ่อ
งวดสุดท้ายที่เขาที่เขาหวยออนไลน์หั่นละ
ตัวใดตัวใดงวดสุดท้าย
แปดห้าหกครับ
แปดห้าหกงวดสุดท้าย
งวดนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายแล้วดิพ่อ
ก็บ่แน่คือกัน
สิบ่มาก
งวดสุดท้าย
ก็น่าคิดอยู่ที่เนาะพ่อเนาะ
สำหรับงวดนี้เนาะ
งวดนี้สุดท้ายอีหลี
นี่ไปละ
ยังก็พอ
นี่ไปละงวดนี่สุดท้าย
งวดสุดท้ายนี่มีไปพองวดนี้
ไปซื้อน้ำเพิ่นนี่แหล้ว
โตได้ล่ะพ่อ
ก็ห้าศูนย์หกมา
โอ้ห้าศูนย์หก
วันวันพ่อสอเกิดเรา
เราเกิดศูนย์หก
เราเกิดสองพันห้าร้อยหกอายุเราก็หกสิบ
ไปเข้าห่มต่อไว้พอห่อน เนาะไป
เอาก็ได้
จ้ะ
ไปหาหมู่เพิ่นได้หลายคนแล้ว
ครับ
อืมภาพสัญญาณบ่ชัดบ่สั่น
มาแล้วเพิ่นสิทำพิธีเดี๋ยวนี้หั่น
ทำพิธีแล้วเนาะพอเนาะอีพอได้น้ำเพิ่นงวดเดียวเพิ่นบอกถูกเก็ดงวด แต่ว่าได้งวดเดียวค่ะ พี่น้อง
แต่ว่าก็ได้หลายแสน
หลายแสนสมัยนั้นมันบ่หน่อยแล้วพอ
หน่อย
จ้ะ
บ่ผมถือกับเพิ่นงวดปีห้าสองครับ
โอ้
เอาเร็วๆนี่ต้นนี้
บ่แม่นแปดห้าหกเนาะ
แปด
ที่แรกๆเพิ่นบอกว่าปีกันสี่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 นั่นผมไม่ถือก็มันจังหวัดช่วงนั้น
อืม
บ่เสียก็จะบ่ถือกะ
ฟังเบิ่งก่อนฟังเบิ่งก่อนอยู่ตี
เพิ่นเอาจนว่าอัน
บ่แม่นนิสัยเราเป็นคนโผงผาง
เด้
เราเป็นคนโผงผางแบบบ่ปวดประโลดนะเพราะว่าเราบ่ปวดประโลดผมก็เลยบ่ใครเสีย
อืม
โอ้โห
แล้วเป็นคนเว้าตรง
จ้ะ
ก็ตรงขวดใช่ครับ
เอาค่ะพี่น้องที่ค่ะณตอนนี้เจ๊ตู่ก็ได้มาอยู่
ไปค่ะพี่น้องคงจะถึงเวลาแล้วเนาะค่ะคงจะถึงเวลาที่ส่งตาสมัยขึ้นสวรรค์แล้ว ซึ่งคุณตาสมัยตั้งแต่เราบวชเราอยู่วัดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไปหนาบ่ถอยได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
ยายหน่อยสวัสดีค่ะยายหน่อย
ยายหน่อยตัวนี้
ได้ล่ะ
พี่น้องจำยายหน่อยได้บ่
ได้ยายหน่อยอยู่ไสล่ะยายหน่อย
นี่ดิ
นั่นบ่ยายหน่อย
นางเอกนางเอก
โอ้ยนางเอกนางเอกผู้ข่อยตัวหันเจ้าไปอยู่จังไหนมา
จ้ะ
เอาพี่น้อง
โอ้เพิ่นใหม่
เพิ่นมาส่งพ่อสม
มาส่งอีพอจ้ามาส่งตาสมัยบ่แม่นสมคิด
มาส่งพ่อสมัยสมสมัยเนาะครับ
จ้า
พ่อสมสมัยหินอ่อนว่าซั่น
สมซาสมเลือดติแม่
แม่น
จังไดคือว่านะ
เพิ่นบ่สามตัวบางหัน
บ่ได้แล้วบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ดิ
โอ้ยงวดนี้ว่าสิแบบน้ำบนเพิ่น
งวดนี้ก็เอา
ไทยแล้ว
ตัวไหน
ห้าศูนย์หก
ตัวไหนของวันนี้เพิ่นได้ตัวไหนแล้ว
ห้าศูนย์หก
อันบ่บ่ลืมเพิ่นเด้เฮียนอยู่นี่ก็ได้น้ำเพิ่นอยู่เฮียนนี่ได้เฮ็ดเฮียนนี่ก็อยู่น้ำเพิ่นเพิ่นให้
มันได้หมดบ้านเพิ่นถูกหมดบ้านเพิ่นมาจ้ะ
วังเพิ่นวังเพิ่นบวชน่ะได้เฮียนน้ำเพิ่นมาขอน้ำเพิ่นบ่มีเฮียนอยู่วางสิไฟฟ้าก็บ่มีว่าซั่นเพิ่นก็เสาไฟถึงบุบบับบุบบับลงมาก็ได้เงินน้ำเพิ่นน่ะไปเฮ็ดเฮียนอยู่
ถูกหลายปานใดล่ะคุณพี่
ฮะ
ถูกหลายปานใดน้ำเรา
ถือวังเพิ่นเด้งวดวังเพิ่นบวชอยู่แม่นบ่ถือก็ได้เฮ็ดเฮียนเพิ่นหลาย
ถูกน้ำเพิ่นจากงวด
อุ้ยตั้งตั้งแต่อันงวดห้าแปดตะกี้เนาะเออแม่นอันห้าแปดคนบ่เสียเพิ่นแม่นบ่บาดเพิ่นมาออกแปดเจ็ดเก้าแม่นบ่แปดนั่นล่ะเพิ่นก็ถือเขาก็ลูกชายบอกเขาก็
เต็มตีนเลยล่ะ
ได้บ่ล่ะแม่หาหนึ่งเจ้าถูกเต็มตีน
โอ้ยก็ได้อันนี้ซื้อเศร้าบาทนี่แหละ
คอยไว้สิเอาน้ำเพิ่นงวดนี่เพิ่นวัดไปใช่
เอาก็พอดีตัวงวดสุดท้าย
เนาะงวดสุดท้ายก็เอา
กระตู้ควายนี่ล่ะ
ศูนย์เก้า
บ่ซุมนี่มีแต่ เอฟ ซี
ห้าศูนย์หก
แอดมินบ่ได้ซื้อ
ห้าศูนย์หกห้าหกศูนย์เพราะว่าอายุเรา
ห้าศูนย์หกห้าหกศูนย์มาครับ
แต่ว่าเราไม่ได้รับเงินผู้เฒ่าที่เราหัวตั้งหาแปดห้าห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ปั่นจักรยานไปจังสีเห็นเราแล้วเอิ้นใส่ไปยังไปหน้าตุยุดอัดเกี่ยวเขาแล้วบ่เลยบ่ได้ไป
เอาก็ได้เศร้าบาทต้องสิกล้าซื้อ
ขันข่อยหูข่อยซื้อข่อยซื้อหมด
ถูกสามตัวเศร้าบาทบ่แม่
แม่นเท่านั้น
เช้าบาทก็ได้เป็นแปดพันเก้าพัน
แปดพันได้หมื่นตัว
ว่าได้หน่อยเพิ่นได้เป็นหมื่นได้สาบาทแต่ก่อน
เลยเดี๋ยวนี้ละ
เอาบัดนี้เลขพระล่วงเพิ่นตัวใดครับบัด
เออยี่สิบบาท
คุณยายงวดนี้สิซื้อตัวใดก่อน
เขาขึ้นยี่ห้าแล้ว
บอกแล้วบ่เด้อแม่ติ้งเราขาย
บอกบอก
เรา
ฟังกันสักวันแม่
แว่
จ้ะ
แม่นบัดนี้ห้า
คือบ่ได้อยู่บ่หกห้า
ห้าศูนย์หก
แต่ว่าอายุเราน่ะมันแค่ ห้าสิบแปดห้าสิบแปดห้าสิบย่างห้าสิบเก้า
บ่
เราถือเราบอกบอกบอกเขาเจ้าลังมากก็คือเพิ่นให้เลข แมน
จ้ะ
ให้ เราให้ครอบเราบ่กินข้าวบัด ผู้เอาให้นี่น่ะก็แทนที่จะเอาเงินเด้ให้เราอือให้เราไปซื้อหยังไงเราไปซื้อได้หยัง เอาตะเหลาตะเหลาไปเราเรากินตัวบัด
แม่นอยู่ดอก
เขามักเนาะ
จ้ะ
เอ้ย สมัยตะกี้เราไปตัดอ้อยบ่เขาเมฆว่าเรากินแต่เหล้าสามมื้อสาม
ว่าต้องสมัยตะกี้ไปกับเฮาล่ะอืม
เขาบอกเขาเขาเมฆ
บอกเมฆ เมฆกันไปน้ำก้นล่ะ ถามจะดำรถเมฆไปกับ
เรากินยังค่ะ ไปเข้ามาไปทางคุณเขาไปบ้าน
ไป หาเพิ่นคนจ้า
เอาขอบคุณหลายๆจ้ะงวดนี้ก็ขอให้เขาแตกสามตัวเนาะ
เสื้ออร่อยมันบ่ครับ
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ห้าหกศูนย์
เอาย่ำย่ำอีกนะครับตัวไหนครับตัวไหนครับ
เบาแห้งๆเบาแห้ง
ห้า หกศูนย์อายุแล้วห้าสิบแปดห้าย่างห้าสิบเก้า
ๆจ้ะ
เอาอยู่ในนี่แหละซื้ออยู่ในนี่
ซื้ออยู่ในนี้ละ
ห้าหกศูนย์
จ้ะตัดซื้อวนซื้ออยู่นี่เนาะ
กลับไปกลับมาเอา
กลับเอาเนาะ
ขนาดห้าหนึ่งเก้าแล้วยังบอกว่าเต็มเต็มๆเลย
ครับ
จ้ะ
อันนี้ เสียดายซื้อเหล่านะเลยบ่กล้าซื้อเหล้า ซื้อเศร้าบาท ซื้อเศร้าบาท
เออ
ก็ได้กินตัวก็ได้กินใช่ไหม
ฉันถือเลขให้สิ
อันนี้ได้หลายได้หลาย
จ้ะ
หนึ่งได้หลาย เอาจับภาษาเราเขาไม่ผิดไงยังผิด
บ่มีหลักฐานน่ะเว้าซื่อๆอ่ะ
เออเว้าไปแม่
ไปไปไปบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
ก็สิผิดเนาะ
โอ้ยสัญญาณบ่ชัดว่าสั่น
บอกเป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
รับเรื่อยๆน้ำกัน
อ่าเลขฝาโลงคุณตาสมัยกับศูนย์หกค่ะ เข้ากันตรงกันกับที่เราบอกไว้ก่อนตายนะคะ ค่ะก่อนตายเราบอกไว้ห้าหกศูนย์พ่อสอเกิดเล่าห้าศูนย์หกค่ะพี่น้อง
สังกิเลสสังกิเลสิกาธัม
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้นตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม